หัวมึงท่วงอันนั้นอันนี้ ไปหาจัดของผุนล่ะเปิดร้านแต่เช้าเย้ยมึงไปใส่บาทนี่
โอ้ยบ่แม่นมันไปเล่นไฮโลติแม่
นั่นเลียวบอกกับบอกฟังจะเป็นอหย่างบอกให้ทาเย้ยไม่ให้งานซากุละนายไหลบ่ได้หมกได้ใจพ่อมึงกับว่าเป็นผู้เป็นคนเร็วๆจัดร้านพนน่ะจะเป็นกูนายหลายชาติ
เห็นแม่หนูบ่
คนแห่งหลวงแห่งหลายบ่แม่นมันหลงไปละจี
ว่าแม่งหลายแต่ได้ย่างไปใจเห็นแต่หลังไวๆนะหมากับพ่อพ่อ
นายหลายบอกให้ถ่ายเย่ถ่ายเย่ไม่ให้งานถ่ายอีห่าขวามัน
แม่
เอาเดือกปนิผู้ใดบ่ทันแนวว่าเขาขอบอยู่หันนี่
แม่
เสียงว่าหาลงใส่ว่าว่ามันเสียงว่ามาแต่ใส่ยางไม่ได้ไม่เป็นหยัง
ยางไปไว้บ่ได้ดอกแม่
ไม่เป็นหยัง
คนอ้วนขามันสีกัน
มึงอ้วนหาเมียมึงตี
เอาข่อยว่าจีจ้อยนั่นแหละแต่ว่าข่อยเลยจ้อยข่อยเลยอ้วน
สวดท่าหน้ามาก่อนยางไว้ไว้ว่าซาจะได้เบิ่งกูขาท้องเอาตาลนี่ มาบัดนี้ผู้ใดอยากรอดท้องสร้างเอาให้เพื่อนเบิ่งคักๆซะ
เบิ่งคักๆรถเบิ่งฟรีดอกมือเนี่ย
นายหลายเบิ่งได้ไปหยังพี่น้องเบิ้ง
อืม หยัง
กกขามันเฉียดกันนะมันยางซ่า
เอาเฮ็ดกันไหนแต่ละใบโกขาเสียดกันสีกัน
เอาออกจากกันนะเบิ่งเสียดกันอยุจังสีอยุจังสีว่าซาจะไปขามึงนี่เอาออกไกลๆกันจะสี
เฮ็ดจังไหนก็แม่
เอาออกไกลๆกัน
เอาเฮ็ดใจเฮ็ดแต่ละ
เออเศร้าเศร้า
ป้า
มันเป็นแต่ขี้เกียจ
แม่
ไม่หยัง
เอาออกไกลๆกันไม่ได้ดอก
มันเป็นหยัง
เดี๋ยวเอาเงินกับไทยบ้านปัวแดงก่อน ขอบคุณค่ะ
ทางนี้กับพี่พี่น้องมึงตี
ห่วยมีพี่น้องตัวเนาะ
พี่น้องมึงคือบ่อ้วนคือมึง
เอาพี่น้องข่อยกะสิอ้วนคือข่อยนี่ตีเดียวเนี่ย
อ้าวแม่กระเทยคือหยังนั่น
ยัง กระเทยคือกันนั่นล่ะเอิญอันนั้นกะกะอันนั้นกะกระเทยบ้านปัวแดงคือกัน
เอ้า มีมึงเอ้ย
นี่ล่ะปัวแดงบ้านปัวแดงมันย่างตลาด
โอ้ งามเยอะแยะงามคักเนาะ
ข้าเจ้าต้มไก่มาสู้กินเหล้านึงบนมือเนี่ย
ป้าด
เออ
มาคักมาเน่แต่พี่น้องบ้านปอแดงนี่
อาจารย์สั้นปะเนาะ
คือกูคือไม่ได้กินบ่นี่
เอาจะอยุ่ใส่สัน
กูบ่เป็นพี่น้องเพิ่น
ต้มมะคักมาเนี่ยจะว่าข่อยกินแล้วข่อยย่างบ่ได้เก้าข่อยขึ้น
ตายกันเถอะ
เฮ็ดจังไหนก็แม่ เอาไว้ไกลๆกันบ่ได้ดอกแม่ถ้าเมื่อกี้นี่เฮ็ดบ่ได้
เป็นไง
น้องพรหนูจะแหง
ไม่หยังน้องพร
อ้าวกันนี่เด้น้องพรไม่จะมาหุ่นจันน้องพรทีเนี่ย
อีพรอีเป็นข้าวหลาย ๆผัวนั่นคือ
เออผิดกันกันย้อนน้องพรผู้นี้ล่ะฆ่ากันกันย้อนน้องพรผู้นี้ล่ะเนี่ย
พอแล้ว อย่าไปโตเพิ่นขี้เกียจ
จบแล้วก็ มาดู
เอาคุณแม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแม่จ๋า
มาเอาเงิน
โอ้ย
เสียงใคร
ขอบคุณค่ะ
ไม่ไปได้นะตามเอ้ยนั่งอยุไก่ปานไหนก็ได้
ได้สนอนี่ล่ะผู้เพิ่นเป็นเศรษฐีเพิ่นแจกทุกคู่ทุกคนนั่นสิล่ะ
มึงได้แจ็คใบนะ
กระใบเดียวนึงตัวเพิ่นมาล่ำเอียงดอกเป็นอย่างนับเงินจักใบ
ใบเดียว
นับหาตะแตกหยังเกียทับคนน่ะ
นับให้มันลืนมึง
เอ้ยแต่แพ้คนกับไข่รถไฟไม่ไงนี่
ไปหาจัดร้านซอยนอกเปิดร้านไว้มื้อนี้
เปิดร้านมื้อนี้จะสิขายหยังล่ะแม่
ทุกอย่างสิบบาท
ฮะ
ทุกอย่างสิบบาท
เอามือว่านคือขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บัดเนี่ย
มันจริง มันจริง
ป้าดแต่แต่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสี่สิบห้าสิบก็เก่งอยู่เว้ย
เอา
ฟ้าสิมาขายทุกอย่างกี่บาทจะไม่ได้ขายให้ขายหน้าหุ่นตีเนี่ยมาลงทุน
ว่ามีสมองเฉพาะมันถูก
เอาเฮ็ดจังไหนสนะ
โกงเอาซะตัว
โกงจังไหนโกงคนก็โกงบ่เป็น
เขียนราคาไปสิบบาทย่ามาคิดเอาเงินมึงก็คิดเอาคิดละพันสองพันผมเป็นไง
แม่นบ่แม่
เออ ไม่หยัง
โซกันแม่มันยังโดนแท้
ตีแม่ดีดีลูกอีขี่ขาดีไปหา
ลูกไผล่ะแม่
ลูกหมาสีแมนผู้ใดบุงไป
ลูกเจ้านั่นละ
ที่แม่กูนายหลาย
ไอ้อ้วนอีอ้วนลูก
มา ไปคุ้มขากันอยุหันอย่าอายไทยบ้านไทยเมี่ยงเขา มึงอยังงามไปทั้งนั้นงางขึ้นมาพี่ก็ได้อยังไปกองโคตรกองดากให้เพื่อนอยู่
โอ้
ยังไม่กูนายลูก
ย อีซาลี่
ห้องหาหยัง
เมื่อกี้ฟ้าไปกรกระเดียกูเห็นปวดขา
มึงเลยยังไว้ไว้เลยอีกระเทยเถาบันโคกเครือ
เลย
อุ้ย
ที่บ้านโคกเครือเป็นจังซี่ดิ
จะได้จังว่ากูบาดเนี่ยเอา
บันนี่ไปไว้ไว้นี่เป็นระมัดระวังกันแม่
โอ้ยอีกระเทยทอบ้าน
อุ่มเมา
กูหลงซื้อบ้าน
แม่กูบอกคือกระแจนี่ดิ
กูย่างหาเฮียนบักเข้มบ่เห็นแม่กูหิวเข่าวซึ่งปวดฉี่
ฉันมาเข้ม
น้ำกับบ่มีของน้ำก็ได้ไป
มาเข้มรถเดี๋ยว
เข้าฟ้าไปซื้อของอีตุ่ม
มันอยู่บ้านบ่ล่ะ
มันขายของเขาต้องแต่งเนื้อแต่งตัวได้ไปเบิ่งไปยายโนเต้
เฝ้าไปจังเลย
โอเคไป
ยาซาอีตูไม่ตูม
แจ๋
อยู่บ้านไปเถอะ
อยู่ค่ะ
เอ้ย
ป้าเจลี่
เอ้ย
อากว่ามึงมาเตงตัวคืออียืนอยู่หันมาหันแตง
อีไหนแล้วมึงยืนอยู่ดิ
เราไปแล้ว กระเทยบ้านปอแดงพะนะ
จี้
หญิงลี
เอ้ย
ป้าที่โทษแต่ตาเมียตายไม่นี่จะเป็นเปลี่ยนไล่ตางเนาะหญิง
เมียกูตายกูเลยเปลี่ยนแปลงกูเลยเป็นกระเทย
เป็นกระเทยซ้ำเทา
เออดีดี
ดีจังไหนพี่
ผมเพิ่งได้กินข้าวซอย
สอยว่าจังไหน
นกแต่แต่มีความปลายเตย
เออ
ผู้ใดบ่เคยได้เมียกระ เธอจะเฝ้าตาย
มีแต่เขาทีนี้ไปตายละบาดเขาย่านเขาได้เจ้า
บ้านไหนบ่มีกระเทยบ้านนั้นบ่พัฒนา
ถูกค่ะ
โอ้กระเทยจะได้มาคืออึงปีนคือไม่จากดินไม่ไหม
มันมึงได้อีปอบ
เป็นหยัง
ว่ามึงว่า
มาหาตัว
พวกอันนั้นอันนี้เจ๊โจยี่ตั้งแต่แม่
จ้า
เพื่อนสาวอีเข้มตีนี่
จ้าเย่มันตัว
ไปหยังค่ะไปหยังค่ะ
มาซื้อของหล่อนล่ะค่ะ
มา
ขายขายยังไงขายยังไง
ทุกอย่างสิบบาท
ทุกอย่างสิบบาท
เชิญทัศนา
อาเชิญการพนักงานจับจ่ายใช้จ่ายทุกอย่างสิบบาทค่ะด้านในเลือกใช้สอยได้เลยนะคะนะคะ
อุ้ยอีหยังค่ะอีหยังค่ะเนี่ย
อีหยังจะได้ลูกข่อยต้นไหนอีสมูได้น่ะจับว่าได้ตี
จี้หนูอะไรจีจ้า
เออ
เออ
หนูอีสมโอ.
เออ